ระเบิดไปก่อนครับผม ไประเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูดิ บึ้ม โยนระเบิดรอให้ระเบิดหมดนะ ไป ระเบิดเผื่อได้นะครับผมเพื่อนๆ โอ้โห ได้จริงๆว่ะ นี่ตรงนี้แหละเพื่อนๆ ระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โยนไปเข้าหัว มีไหม นี่ครับผม ไป นี่เห็นไหมเพื่อนบอกแล้ว ระเบิดสามลูกมีค่านะ เผื่อได้ระเบิดนะครับผม ลูกนี้ได้แน่นอน ต้องได้ระเบิดแล้ว โอ้โห เหมือนสั่งได้เพราะว่าลูกนี้แหละ ต้องได้แล้ว ลูกนี้ เพราะว่ามีคนวิ่งมาไง ได้ไหม เรียบร้อยครับผม โอ้โห ดูระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะ โยนไปได้แน่นอน นี่ไงเห็นไหมเพื่อน อ่ะ โยนระเบิดไปกัน เผื่อได้นะเพื่อน เผื่อได้หน้าโมงนะ เรียบร้อยเพื่อน โอ้โห เหมือนสั่งได้เฮ้ย มีคนเปิดแล้วนี่ไง ตายระเบิดผมแน่นอน ตายระเบิดจริงๆว่ะ ไปครับผม โยนระเบิดไปเผื่อได้นะครับผม โอ้โห ได้จริงๆอ่ะ อย่าหาทำนะ โยนระเบิดไปครับผม ดูระเบิดจะได้ไหมผลงานระเบิดผม เรียบร้อยผมระเบิดสูตรนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมตรงนี้ ดูดูระเบิดระเบิดสูตร ใส่หัวเลยพอดี เป๊ะเป๊ะโยนระเบิดสูตรกันหน่อยนะครับผมเพื่อนๆไป ได้แน่นอนบรึมนี่ เอาอีกสักสองลูกหน่อยเด้ไปใกล้เกือบถึงวงนะ โยนระเบิดสูตรกันหน่อยเพื่อนไประเบิดสูตรผม ย้อยๆไปนะ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม